ไปไหนมาไหนรถก็ติดจ้า ถ้ามีการเอ่อ อะไรนะโชว์นะพี่น้องคะ นั่งอยู่ในรถ ติดประมาณสิบกว่านาทีแล้วจะค่อยเคลื่อนไปเคลื่อนไปพี่น้องเอ้ย ขับรถจากบ้านทรายมาถึงนี่สี่สิบนาที แล้วมารถติดเนาะตอนรถติดนี่รู้สึกนานกว่าขับรถมาอีกเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> โอ้มองไม่เห็นวิวสวยๆจ้ะ ต้องไปจ่ายเงินพี่น้องคะ บัตรค่าเข้า สวัสดีจากอิงแลนด์ค่ะ พี่น้องคะสวัสดีทุกๆคนนะคะ หวังว่าทุกคนจะสบายดีจ้ะพามางานโชว์ค่ะเขาเรียกอ่า เดี๋ยวจะเขียนให้ดูว่าเขาเรียกงานอะไร เหมือนงานเกษตรแฟร์บ้านเราเด้อพี่น้องเด้อ งานนี้ก็เหมือนงานเกษตรแฟร์บ้านเราจ้ะส่วนใหญ่เน้นเรื่องการเกษตรเนาะค่ะ มีแทรกเตอร์ แล้วก็มีขายของหลายๆอย่างจ้ะ อ่า ไมเคิลอยากมาเนาะจ้ะเนาะส่วนทรายก็คือมาได้แต่ไม่ใช่แบบว่าไม่ใช่ของชอบเท่าไหร่เนาะแต่ว่าสามถ้าสามี enjoy เราก็ enjoy ด้วยนะจ๊ะ มันก็จะเป็นอันนี้เป็นส่วนของที่ของเก่ามั้งจ้ะพี่น้องเนาะนี่แหละ แม่นของเก่า นี่พวก ใส่นมใส่อะไรเขาแต่ก่อน มันก็จะมีส่วนของ animal คือสัตว์ต่างๆ ที่น้องเมลีอยากไปนะคะ <laughs> แต่ว่าพวกนี้ก็คือพ่อไม้ชอบดูนะพ่อไม้ enjoy จ้ะ
Control and understand horses um, in a manner that which most of us have no understanding at all. It really is incredible.
เมลี
Rumoured to hear that he might be retired.
แล้วก็จะมีแข่งม้าจ้ะ โชว์การแข่งม้า เมลีอยากมาแต่ทางสัตว์จ้ะหมายถึงว่า animal พี่น้องมันจะเป็นวัว ฝั่งนู้นวัว ทางนู้นม้า ทางนู้นจะเป็นแกะฝั่งนู้นไปนู้นจ้ะ บัตรเข้าชมเนาะค่ะ พี่น้องผู้ใหญ่สิบปอนด์จ้ะผู้ใหญ่สิบปอนด์เด็ก ตั้งแต่ห้าถึงสิบหกปีนะคือห้าปอนด์ ห้าปอนด์นะคะ Michael, that Prime Minister. Yeah, I think not him. Yeah. <laughs> อันนี้จะเป็นแผนกของวัวจ้ะ เขาก็จะมีการแข่งขันกันอะไรจ้ะคนก็จะมีกรรมการเนาะจ้ะแข่งขันในเรื่องของหลาย ๆ อย่างจ้ะพี่น้องคะ ความสวยงามความแข็งแรงความอะไรก็ว่าไปจ้ะ ใส่เห็นไอ้นายก อังกฤษพุ่นจ้ะพุ่นที่ใส่ถ่ายตะกี้นี่ตอนแรกใส่ไม่แน่ใจเนาะไมเคิลบอกนั่นนั่นนายกอังกฤษที่เป็นคนอินเดียนะจ๊ะก็เดินออกไปตะกี้นี่ ชอบตัวไหน
Matching pairs in the commercial feed. Uh, for those of you not uh,
เขาก็จะเดินอ้อมไปโชว์ให้จูชนี่เนาะจูชจีนี่ ก็คือกรรมการตัดสิน อันนั้นเป็นวัวนมนะไม่ดี วัวนม
So in the last of the Holstein calf classes, class number nine, this was kindly sponsored by Norman Iverson Steel Products Limited.
นั่นกรรมการอยู่ทางนั้นแม่ว่า พ่อลูกเพิ่นจ้ะ เมลีก็ชวนมาหาแกะขนาดอยู่กับแกะทุกวันทุกวันเนาะเมลีเนาะอยากมาหาแต่แกะ ตะกี้นี่ เห็นไหมพี่น้องคะนายกรัฐมนตรีของอังกฤษเนาะเขาก็จะเดินมาแบบนี้แหละไม่ได้มีพิธีรีตองอะไรเลยจ้ะมากันกับครอบครัวแล้วก็มีอยู่สามสี่คนตอนแรกสายนึกว่าไม่มีไม่ใช่เขาเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันไม่ได้มีคนแบบว่าห้อมล้อมหรืออะไรเนี่ยนะพี่น้องคะเขาก็เดินมาธรรมดาเนาะ ไมเคิลว่าเธอเห็นไหมนายกเนี่ยว่าเธอบอกสายสายถึงรู้นะจ๊ะเพราะสายรู้อยู่แต่ว่าสายไม่มั่นใจนะกลัวแบบว่าหน้าเหมือนกันอันนี้คือแกะเนาะค่ะแผนกของแกะ เขาก็จะเอามาแข่งกัน เป็นพันแต่ละพัน คุณเมลี่เมลี่เห็นปะคุณเขากำลังแข่งอยู่เห็นไหม นี่แต่ละพันก็จะมาแข่งว่าอะไรนะจ๊ะความแข็งแรงความสวยความอะไรก็ว่าไปนู่นจ้ะ กรรมการก็อยู่ทางนู้นเพิ่นก็จะให้สีแดงก็คืออันดับหนึ่งเนาะ สีไหนสีน้ำเงินสองบ่สีเหลืองสามบ่ใส่จำไม่ได้ นะเพิ่นกำลังตรวจกันอยู่เนาะจ๊ะ ก็จะมีหลายแบบมีหลายพันธุ์ที่มาแข่ง
That's gonna fall asleep.
อะไรนะลูก
Yeah, <laughs> I think you're right. It will.
เออเพิ่นเหนื่อยที่นี่ไม่ดี อะไรจ้ะ งานใหญ่เหมือนกันแต่ว่าไม่ใหญ่เท่าแถวบ้านไซบ้านไซไอ้ที่เขาเป็นงานของ Yorkshire Show ก็แบบนี้แต่ว่าใหญ่กว่ามากเลยไซไม่ได้ไปเนาะไม่ได้ว่าไม่ว่างจ้าวันนั้น มันกรรมการจ้ะฝั่งโน้น นี่พันธุ์นี้ที่ฟาร์มเรามีจ้ะเป็นพ่อพันธุ์นะคะนี่เป็นพ่อพันธุ์ คนเขาก็เยอะมากๆเลยค่ะการแข่งขัน อันนี้เขาเรียก บิลเทคบ่ นี่ พันธุ์นี้จ้ะ ที่ฟาร์มเราก็มีพันธุ์นั้น พวกขนพวกอะไรเขาจะไม่ได้เป็นแบบนี้นะจ๊ะถ้าอยู่ที่ฟาร์มเนาะจะไม่ได้สวยขนาดนี้พี่น้อง อันนี้คือเขาเตรียมมาเพื่อจะแข่งขันเขาก็จะมีการหวีขนมีการทำสีมีอะไรได้พี่น้องเห็นไหมนั่นที่คนจับอยู่นั่นทำสี แล้วก็หวีขนแล้วก็ ตกแต่งหน่อยไหมจ๊ะให้สวยงาม ไปแผนกแทรกเตอร์พี่น้อง โอ้ใส่ชอบอันนี้พี่น้องให้ซื้อให้น้องไม่รีบไปขี่ยูฟาร์มวะแพงมากมากอันนี้พันหกร้อยหกสิบห้านี่สีแดงนี่สวย นี่แหละเหมือนวันนั้นไปขี่กับน้องใหม่ อันนี้ขายแล้วโซ่แล้ว อันนี้ที่ฟาร์มเราใช้แบบนี้แหละ อันนี้เป็นรถที่ไม่อยากได้ตอนแต่ก่อนค่ะตั้งแต่สมัยเป็นหนุ่มนั่นอยากได้มาก แต่ว่าพ่อกับแม่ไม่ให้ซื้อตอนนั้น <laughs> สวยดีรถเก่ารุ่นรถเก่านะจ๊ะ เอ็ม จี
There's millions of M G.
Original <laughs> จากอังกฤษของเขาจ้ะที่ผลิตจากอังกฤษเนาะรุ่นเก่าแต่รุ่นใหม่ๆมันไม่ใช่ของอังกฤษแล้ว เอ็ม จี นะพี่น้อง ก็จะมีแต่พายนั่นแหละจ้ะไม่ได้ยูวันซ้ำไปเอากับพ่อเด้อ
Daddy already.
พายคนอังกฤษชอบกินพาย
We are Richard.
นี่เป็นชีสพี่น้องชีสไม่ค่อยมีอันนั้นก็จะเป็นของหวานบราวนี่เขาจะไม่มีอาหารเยอะเหมือนบ้านเรา อันนี้แคบหมูถุงละสามปอนด์จ้ะนี่ก็ร้านพายอีกร้านหนึ่งคนน้องไม่ได้กินแล้วพายคนออกพายเอออันนี้เป็นพวกเผ็ดระดับสิบก็เก้าแปดแปดหกห้าหนึ่งสี่
That's the hotness.
ฮอตหนึ่ง
So it starts mild, everything before Scotch bonnet is every day, and then we get warmer as we go on.
ten
And then if you want to go really senior warm, then there's there's that one is really, really warm.
Senior I try I try ten <laughs> How?
So the Reaper will go, it'll go in fairly big and sweet, and then it'll grow after about fifteen seconds.
Oh, it's on me.
Is it hot?
Not yet. No, start now.
Is it hot?
Yeah, so you got your sauces that side, you got your chili jams that
I can eat lah.
side. Oh, that's just
I mean, I mean, this is a hottest.
You want one?
No, no, no. So okay for me. No. ระดับสิบนะนี่
You don't find it hot?
Hot, but not not too hot for me. Not too hot.
Must have a mouth like asbestos.
<laughs> น้องไม่รี You you can't eat.
Mm, I want one.
ก็ถามดิน่ะ
Nutella.
เอาไม้ซื้อสามก้อนจ้ะสามก้อนแปดปอนด์ชนะเมลีสีแดงนี่ สีเหลืองที่สองเห็นไหมสีน้ำเงินที่สามตะกี้พี่น้องเผ็ดนี่แถวปากโอเคอยู่เนาะแต่ว่าท้องสายรับบ่ได้เพราะว่า ท้องเรามันอันบ่ดีนะนะจ้ะแสบท้องเลยจ้ะตอนนี้
มีขยะไหม
มีค่าด้วยลูก เดี๋ยวค่อยหาขยะ เดี๋ยวยัดใส่กระเป๋าแม่ไว้ก่อนแสบท้อง <laughs> ลองไหมเคยว่าเธอจะซื้อบ่โอ้ยบ่ซื้อแต่ว่าใส่ลองเฉยๆคือกินได้สำหรับทรายไม่ได้เผ็ดตามตามปากแต่ว่าท้องเนี่ยมีปัญหาแสบท้องคุณไม่เคยจะกินบราวนี่นะบ้าน
That's bad for three for four.
Yeah. Very rich มันเข้มข้นนะบราวนี่ตัวนี้นี่แหละเดเอาของเราพี่น้องน้องไม่ดี
Hello.
อืมบราวนี่ไม่ดีชอบ แต่ต้องเป็นรสที่นางชอบ อันนี้ fruit ช็อกโกแลต fruit อืมแซ่บป่ะลูก อืมพ่อไม้กินหมดเลยเด้ของพ่อไม้เป็นสตรอเบอรี่ของพ่อไม้อันนี้คือเป็นเหมือนส้มเมลีไม่กินเดี๋ยวทรายจะกินตัวนี้ ขายแล้วนี่ขายแล้วเป็นสามสิบสามสามสิบสามปอนด์พี่น้องแพงดิซ้ำนี่โอ้อันละสามสิบกว่าปอนด์งามดี อันใหญ่ๆขายหมดละเอ้าอะไรนะลูกว้าวฝนตกพี่น้องค่ะฝนตกอันนี้เพิ่งนั่นเดี๋ยวนี้ไปหลบฝนอยู่ร้านขายไอ้ถุงเท้านะไม่รีเนาะโอ้ยเดี๋ยวจะไปดูร้านดอกไม้แล้วก็จะกลับดอกฝนตกแบบนี้ อันนี้เป็นซุ้มประกวดพวกผักต่างๆจ้ะผักต่างๆ อันนี้ดอกไม้สวยมากๆเลยค่ะเขาจัด อันนี้อันอันนี้อันดับหนึ่งสองสามสวยมากเลยจ้ะแผนกดอกไม้นี่ใส่อยู่ได้นานที่สุดพี่น้องใส่อยู่ได้นานมาก <laughs> พี่น้องเมื่อเจ้าก็ไปถ่ายเบิ่งวิดีโอใส่เลยคุณงามมากๆไปฝั่งนู้นสวยมากเลยเนาะเราจะอยู่ได้นานที่สุดคือแผนกนี้จ้ะไม่รู้น้องเมลีกับพ่อเขาไปทางไหนเนาะให้โทรหากันเอาใส่ว่า สุดยอดเลยจ้ะอันนี้จะเป็นกุหลาบเป็นกุหลาบอะไรใส่ต้องใส่แว่นอ่านพี่น้องนี่ก็จะประกวดกัน สวยมากพี่น้อง จะไม่ให้ลงได้ไงเนาะ ขนาดอันที่สามไหมนี่ ขนาดลำดับที่สามไหมนี่ third third prize อันนี้ second prize นี่ สวยมาก อันนี้อันอันนี้ลำดับที่หนึ่งนะจ๊ะ เดี๋ยวทรายจะพาไปดูดอกงามนี่ทรายชอบดอกอันนี้ ที่ทรายปลูกที่บ้านทรายนะจ๊ะ นี่ นี่ แต่ว่ามันไม่ได้สวยแบบนี้พี่น้องนี่ทรายปลูกที่บ้านทรายมันสีม่วงเห็นไหม <laughs> อันนี้สีแดงมีหลายสี ชอบมากๆนี่สีนี่สวยมากเลยเด็ดอันดับที่หนึ่ง อันดับที่หนึ่งนี่จะงามมากนะโอ้โหสุดยอดเลย ถ้าปลูกได้แบบนี้คงจะงามพี่น้องทรายจะนั่งดูทั้งวันเลย <laughs> เนาะดอกงามมากๆของทรายมันยังไม่สมบูรณ์ไม่ไม่สวยขนาดนี้ สวย
Hey, look at this one here. Mervyn used to have one like this.
<laughs> พี่น้อง อันสุดท้ายก็จะพาทุกคนมาดูแทรกเตอร์จ้ะแทรกเตอร์รุ่นเก่าเนาะจ้ะพี่น้องคะมีพ่อไม้ enjoy กับงานนี้ทรายก็ enjoy นั่นแหละทรายนะ ไปได้ทุกที่ You like this one?
This is one of the first things I drove at Mervyn's with this.
Oh,
A five seven four.
right.
One in good condition though, like this. You've got some memories.
คันนี้เป็นแทรกเตอร์คันแรกที่หมายถึงไม่ใช่คันนี้หมายถึง รุ่นนี้ที่ไม
Take a picture of me with it, so.
ที่ไมเคิลเขาทำงานแล้วเขาขับนะจ๊ะ
Lee, take a picture of me with it.
ไปเมลี่ไปกับพ่อ เย้
There, cross, take a picture of me.
เออเมลี่มานี่ มายืนตรงนี้
You have to get that six eighty.
Yeah.
Three, two,
ซื้อขนมหวานจ้ะหนึ่งจุดหกเปอร์หนึ่งจุดหกศูนย์เปอร์หนึ่งร้อยกรัมเมลี่
Three twenty, sweetheart.
แถวนี้วิวสวยสวยพี่น้องจ๋าแต่ว่าวันนี้ฟ้าไม่เปิดเนาะไปแล้วค่ะ จบวิดีโอไว้แค่นี้เดี๋ยวจะเดินทางกลับบ้านเราก่อน enjoy ทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ บ๊ายบาย